จะต้องมีคณะทำงานพิเศษให้ผู้แทนการค้ามาขับเคลื่อนเลยแล้วก็จะต้องไปคุยกับจีน เพราะว่าจีนเขาคุมบริกอยู่ อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะวิชาการระดับโลกเพราะว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยยังไงก็คงรบกันค่อนข้างแน่ แต่เฮนรี่คิสซินเจอร์ก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นก็ตายกันหมดสองประเทศนี้ควรจะตกลงร่วมกันในการแบ่งผลประโยชน์อยู่บนเพนท์เฮาส์ด้วยกัน ความรู้สึกเกลียดชังเนี่ยมันลึกซึ้งมากแล้วก็เวลาหาเสียงก็จะเอาจีนเป็นเป้าน่ากลัวมาก และจีนก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่เอาอเมริกันในเอเชียเนี่ยไม่ควรจะเป็นของอเมริกันอีกต่อไป อันนี้ญี่ปุ่นก็ตกใจเกาหลีใต้ก็ตกใจตกใจถึงขนาดมาจับมือกันหลังจากที่ไม่เคยจับมือกันมาเกือบ50 ปี เอาระบบทหารผนวกกันเป็นนาโต้เอเชียไกลๆแล้ว